หลวงปู่แหวน ผจญผีกองกอย ชาวป่าขาระแด เมื่อหลวงปู่แหวนกับหลวงปู่ตื้อ จาริกมาถึงเทือกเขาใหญ่ทิศใต้ แขวงเมืองคำม่วน เป็นป่าดงเย็นอึมครึม เชื่อมโยงลงไปถึงสุวรรณเขต ในตอนเย็น พบสถานที่เหมาะจึงปักกลดพักภาวนาที่หุบเขาใต้เงื้อมผาแห่งหนึ่ง ทั้งสององค์ ปักกลดห่างกันพอสมควร คืนนั้น ต่างองค์ต่างบำเพ็ญเพียรอยู่ในกลดเป็นปกติ ประมาณสามทุ่ม ในป่าดงเช่นนั้น ดูเงียบสงัดวังเวง ก็ได้ยินเสียงประหลาด คล้ายเสียงนกกลางคืนร้อง ก๋อย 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 และมีแสงคบไฟนับสิบสิบดวง มาจากเสียงนั้น ทำให้มองเห็นตัวผู้ถือได้ถนัด ร่างนั้น เป็นมนุษย์ร่างประหลาด ขนาดเด็กอายุ สิบสามถึงสิบสี่ ปี ผอม พุงโร ผิวคล้ำ ผมเผ้ารุงรัง จมูกแบน บ่งบอกว่าเป็นคนป่า ทุกคนมีอาวุธประจำตัวก็คือหน้าทึ่น หน้าทึ่นเนี่ยคล้ายกับธนูแต่ว่าเล็กกว่า ใช้คล่องตัวในป่า พวกเขาสะพายกระบอกไม้ไผ่ใส่ลูกดอกอาบยาพิษ คนป่าร่างเล็กนั้นส่งเสียงรับกันเป็นทอดๆ โอบล้อมกลดธุดงค์เข้ามา พอได้ระยะ ก็พากันยกหน้าทึ่น เล็งเข้ามายังกลดทั้งสอง หลวงปู่ตื้อร้องบอกพอได้ยินว่า ท่านแหวนระวัง แล้วทั้งสององค์ ก็กำหนดจิตหลับตาเข้าฌานทันที เป็นไปโดยอัตโนมัติ ปรากฏว่า ลูกดอกอาบยาพิษ ที่ระดมยิงมานั้น ตกร่วงพลูห่างจากกลดทั้งสองเป็นวา เป็นที่อัศจรรย์ยิ่ง พวกชาวป่าต่างตกใจ ร้องก๋อย ก๋อย ก๋อย ดังกระหึ่ม แล้วก็ระดมยิงลูกดอกอีก สองถึงสาม รอบ ก็ปรากฏผลเช่นเดิม คือลูกดอกตกลงดิน ก่อนจะไปถึงกลด ทำเอาพวกเขาตกใจกลัว แล้วก็ร้องก๋อยๆ แล้วก็ต่างวิ่งหนีหายไปในความมืด เมื่อคนป่าหนีกลับไปหมดแล้ว หลวงปู่ทั้งสองจึงได้ออกมานอกกลด หลวงปู่ตื้อได้ถามว่า เป็นไงบ้างท่านแหวน ตับไตไส้พุงของท่านยังดีอยู่หรือ หลวงปู่แหวนตอบไปว่า ผมนั่งรออยู่ในกรดให้พวกเขาเอาตับไตไส้พุงผมไปกิน ทำไมมันไม่เอาก็ไม่รู้ ทั้งสององค์ได้เดินจงกรมไปจนดึก แล้วก็เข้าสมาธิต่อภายในกรดไปจนสว่าง ตอนเช้า พวกคนป่ากลุ่มนั้น เข้ามาด้อมๆมองๆด้วยความเกรงกลัวหลวงปู่แสดงท่าที ให้พวกเขาเข้ามา ต่างค่อยๆเข้ามาด้วยเนื้อตัวสั่นเทา มาหมอบนิ่งเอาหัวซุกดินคล้ายสำนึกผิด และขอขมา พวกเขาเป็นพวกขาระแด เป็นคนป่ากลุ่มหนึ่ง ชอบล่ามนุษย์เผ่าอื่นที่ล่วงล้ำเข้ามา แล้วเอาเนื้อแบ่งกันกิน พวกขาระแดได้นิมนต์หลวงปู่ทั้งสอง ไปยังที่พักของพวกเขา จัดอาหารป่ามาถวาย ก็มีเนื้อย่างสองก้อน ได้ความว่าเป็นเนื้อของคนแก่ ซึ่งยอมสละชีวิตของตนเอง ให้เป็นอาหารของลูกหลาน หลวงปู่อยู่โปรดพวกชาวป่าหลายวัน และสอนพวกเขาให้เลิกการฆ่ามนุษย์ด้วยกัน เมื่อเห็นว่าพวกเขาเชื่ออย่างจริงใจแล้ว ท่านทั้งสองก็ออกเดินทางต่อไปด้วยความอาลัยอาวรณ์ของพวกเขายิ่งนัก ชาวภูไทยที่อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร มีความเชื่อกันว่า ผีกองกอยเป็นผู้หญิงผมยาวแดง ใบหน้าเรียวแหลม บางก็ว่ามีรูปร่างลักษณะเหมือนลิง แต่มีขนาดเล็กกว่าลิง หรือลิงลมเสียอีก และยังเชื่อด้วยว่า ผีกองกอยเป็นผีที่มีครอบครัวบ้าง บ้างก็อาศัยอยู่ในถ้ำหรือว่าโพรงไม้ ออกหากินด้วยการจับปลา กินตามลำห้วยหรือแม่น้ำ บางครั้งก็ขโมยปลาหรือข้าวของของคน อีกทั้งยังเชื่อด้วยว่า ผีกองกอยชอบเดินถอยหลัง และพูดอะไรที่ตรงข้ามกับความจริงเสมอ บางความเชื่อก็ว่า ผีกองกอยมีทรัพย์สมบัติสะสมอยู่มาก ซึ่งบางครั้งหากไปพบทรัพย์สมบัติตกอยู่กลางทาง หรือในป่าโดยไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าของ ก็ห้ามเก็บมา เพราะอาจจะเป็นของผีกองกอย และพวกมันจะตามมาทวงคืน โดยอาจจะทำร้ายมนุษย์ด้วยการล้วงควักตับไตไส้พุงกิน เป็นอาหารในเวลาหลับ เช่นเดียวกับพวกผีปอบ ซึ่งผู้ที่ถูกผีกองกอยกินอวัยวะภายในไปนั้น จะเสียชีวิตเหมือนการนอนหลับปกติ หรือที่เขาเรียกว่าไหลตาย คติธรรมและคำสอนของหลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่แหวนเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของประเทศไทย คำสอนวิธีการปฏิบัติ ตลอดจนเครื่องรางของขลัง และอภินิหารของหลวงปู่แหวน ถูกนำออกมาตีพิมพ์เผยแพร่กันอย่างแพร่หลาย ท่านเป็นพระอาจารย์สมถะวิปัสสนา เป็นที่เคารพรัก และศรัทธาเลื่อมใสของพุทธศาสนิกชนชาวเหนืออย่างกว้างขวาง มีผู้กล่าวถึงหลวงปู่แหวนสุจินโนว่า ท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์ เปี่ยมล้นด้วยเมตตาธรรม และมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต่างๆนานา หลวงปู่แหวนสุจินโนได้หยุดชีวิตธุดงควัตรของท่าน เพื่อพำนักอย่างจริงจังในวัดดอยแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่